อันความกลัวกลัวที่ใจใช่ที่อื่น ใจไม่ตื่นไม่ฟื้นใจหลับไหล ย่อมถูกกลัวมันครอบตลอดไป ไม่กลัวไซใช้สติระงับกลัว กิเลสมีความกลัวเป็นอาวุธ คอยรั้งยุดฉุดใจให้สลัว ให้ยึดมั่นถือมั่นหลงลืมตัว จนใจกลัวเป็นทาสกิเลสมาร ทำเท่านั้นห้ำหั่นความกลัวได้ กลัวจะหายจากวัฏสงสาร รักษาศีลภาวนาบำเพ็ญทาน จะสำราญหัวใจ ใจไร้กลัว ธรรมะพระมหาธีรนาถอำนาจกลัว ลิขิตโดยสมานธรรม แปด พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ธรรมะดีๆฟังกันตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง กับพุทธเรโอเสียงธรรมของพระพุทธเจ้าจากวัดป่าอุภาสูงส่งตรงไปในหลายจังหวัด และใครมีสื่อที่เป็นทันสมัย iPhone iPad หรือว่าใครมีอินเทอร์เน็ตที่บ้านก็สามารถฟังได้ตลอดเวลาโดยเฉพาะผ่านทาง Facebook ฟังตอนไหนก็ได้ ฟังเวลาไหนก็ได้คลิกฟังเลยก็จะได้ฟังธรรมะ กับอาตมาพระมหาธินาถ อาจารย์จะจำทลายวันนี้ขึ้นต้นด้วยบทกลอนชื่อว่า ธรรมะ พระมหาธีรนาถอำนาจความกลัวลิขิตมาโดยสมานธรรมได้เขียนเข้ามา แล้วก็ส่งมาที่พุทธเรโอแล้วก็ให้ทางเราได้อ่านแล้วก็มาตีความเป็นธรรมะธรรมโมกันต่อไป พูดถึงความกลัวญาติโยมทั้งหลายใครก็กลัวทั้งนั้นแหละ กลัวเป็นกลัวตายตอนเกิดก็กลัวจะไม่รอดเหมือนกัน ไอ้ตอนอยู่มีชีวิตอยู่นี้ก็กลัวจะตายเหมือนกัน ฉะนั้นไอ้เกิดเนี่ย <laughs> ก็กลัวจะไม่ได้เกิดไอ้ตายก็มากลัวตายซะอีกความกลัวมันเยอะทีเดียวฉะนั้น ความกลัวมันครอบนะ ที่จริงความกลัวมันก็มากับมนุษย์แหละ ตราบใดที่เรายังมีสังขารขันธ์มีความปรุงความแต่ง ความกลัวมันก็มี ผีมันก็มาจากใจที่กลัวนั่นแหละ ความเป็นความตายความเกิดก็มาจากจิตที่กลัวนั่นแหละ ฉะนั้นถ้าใครไม่ได้พิสูจน์ความกลัวกับตัวเองก็จะผ่านไปไม่ได้ ก็จะกลัวยิ่งเวลาใกล้จะตาย เรียกว่ากลัวที่สุดเลย เรียกว่าขดเลยทีเดียวนะจิตมันขดเข้าไปหมดเพราะมันกลัวตาย ฉะนั้นต้องใช้สติจึงจะระงับความกลัวได้ ฉะนั้นกิเลสมีมีความกลัวเป็นอาวุธดังที่บทกลอนนี้ได้เขียนเอาไว้ ฉะนั้นความกลัวนี่แหละมันเป็นอาวุธของกิเลสจะทำอะไรก็กลัวไปหมดสุดท้าย ก็ไม่สามารถยับยั้งอะไรได้ทั้งนั้นสุดท้ายพังไปด้วยกันทั้งกลัวและไม่กลัวนั่นแหละ ฉะนั้นญาติโยมทั้งหลายธรรมะเท่านั้นแหละที่จะมีน้ำหนักห้ามหัน ตัวความกลัวนี้ลงได้ ฉะนั้นความกลัวนี้จึงต้องบำเพ็ญให้หนักหน่อยโดยเฉพาะสติ สตินี้ฝึกให้ดี เมื่อสติฝึกดีในกรรมฐานแล้วจิตมันก็จะไม่กลัว จิตก็จะวางเฉยกับสิ่งทั้งหลายทั้งปวงได้ไอ้กลัวนี่คือวางไม่ได้ ไอ้ที่กลัวนี่ก็คือมันวางไม่ได้ไอ้ไม่กลัวนี่คือวางได้ ฉะนั้นคำว่ากิเลสเป็นตัวทำให้กลัวก็ถูก เพราะมันอยากแล้วไม่ได้ดังอยากมันก็กลัวจะไม่ได้อีก มันก็เป็นทุกข์ฉะนั้นความกลัวมีหลายขนาด เขาจึงบอกว่าเขียนเสือให้วัวกลัว บางทีเราก็เขียนไปเอง เขียนไปเองนะกลัว อย่างที่วัดป่าภูผาสูงเนี่ย เขากลัวนะบางอย่างเพียงเพียงเป็นรูปภาพเท่านั้นก็กลัว เอารูปนกอินทรีติดไว้เนี่ยนกพิราบก็ไม่กล้าไปนี่มันกลัวเหมือนกัน เรียกว่าติดภาพนกให้นกพิราบมันกลัวนกอินทรี อย่างนี้เป็นต้นความกลัวมันก็มีได้เพียงเห็นเท่านั้นก็กลัว อย่างเช่นตามท้องไร่ท้องนา เขาก็มีหุ่นฟาง หุ่นไล่กานี่กามันก็กลัวมันนึกว่าเป็นคน นี่เรียกว่ามันกลัวขึ้นได้ทั้งนั้นแหละมนุษย์เราก็เหมือนกัน ก็มีหุ่นหุ่นอะไรเข้ามาในจิตเหมือนกัน เป็นนิมิตเป็นเครื่องหมาย เป็นสิ่งที่ปั้นขึ้นมาแต่งขึ้นมาให้เกิดความกลัวนี่เป็นความกลัวที่ ถือว่าเป็นขั้นรุนแรงมากเหมือนกัน ฉะนั้นความกลัวจึงมีมากมายหลายประการ ฉะนั้นจะจะไม่ให้กลัวแล้วก็แน่นอนทีเดียวว่าต้องมีสติเป็นอย่างดี ต้องมีปัญญาอย่างรอบคอบ และต้องรับการฝึกอย่างชนิดที่เรียกว่า ฝึกเป็นฝึกตาย จะได้หายกลัวเป็นกลัวตายก็เกิดกลัวเจ็บนะฝึกเป็นฝึกตายฝึกเจ็บฝึกปวดฝึกทรมาน ฝึกไปหมดแหละ บางคนนี่ก็ชกมวยก็ไม่กลัวนะก็ต่อยกันจนฟันหักปากแตก ศอกใส่หน้ากันจนเอามาเย็บกันสดๆเขาก็ไม่กลัวเพราะก็ฝึก คนไม่ได้ฝึกนี่ขึ้นไปเหยาะๆบนเวทีทีเดียวนะ เขาต่อยไปดุนิดเดียวเท่านั้นแหละร้องไห้โฮร้องไห้เลยทีเดียวเพราะเพราะไม่ได้ฝึก ฉะนั้นจิตใจจึงเป็นของสำคัญบางคนกลัวเข็ม บางคนก็กลัวเข็มไป เห็นเข็มไม่ได้จะเป็นจะตายจะเป็นลมเลือดออกหน่อยก็เป็นลมไปละกลัว ฉะนั้นความกลัวมีหลายขนาดแต่พระพุทธเจ้าท่านไม่ให้กลัวในสิ่งที่ไม่ควรกลัว ความแก่ความเจ็บความตาย อันนี้เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นกับทุกคนไม่ต้องกลัวมันหรอก อยู่ไปเถอะแก่ก็แก่เจ็บก็เจ็บตายก็ตายวันไหนก็วันนั้น ลมหายใจมีอยู่ก็หายใจกันไปลมหายใจไม่มีก็ไม่ต้องหายใจ ฉะนั้นความกลัวก็เป็นความจริงอันหนึ่งเหมือนกันที่มันเกิดกับทุกคน ฉะนั้นทุกคนเกิดมาก็ที่จริงความกลัวมันก็มีกับทุกคน น่าจะแบ่งๆกันกลัวบ้างจะได้หายกลัวมันก็แบ่งกันไม่ได้อีก สมมติว่าเดินไปในป่าช้าหลายๆคน ที่จริงความกลัวมันรุนแรงถ้าจะแบ่งๆกันกลัวบ้างก็จะได้เบาลงไม่ใช่ต่างคนก็ต่างกลัวหนักๆทั้งนั้น ตื่นเต้นกลัวหัวใจเต้นรึกๆตึกตักตึกตักเพราะความกลัวเห็นไหมล่ะ ฉะนั้นความกลัวจึงมีหลายขนาดบางคนกลัวผัวทิ้งกลัวไม่ได้สมบัติ กลัวลูกหลานไม่เลี้ยงไม่ดูไม่แลกลัวไปหมดเลย ไม่ต้องกลัวหรอกนะขอให้เราปฏิบัติตัวเราให้ดีๆ อย่าให้กิเลสมันขี่หัวเราได้ก็แล้วกัน เพราะว่าไอ้กิเลสขี่หัวเรานี่แหละถึงกลัวกลัวเช่นนั้น พระก็กลัวจะไม่ได้เป็นเจ้าคุณไม่ได้เป็นพระครูไม่ได้เป็นเจ้าคณะตำบลอำเภอจังหวัด กลัวญาติโยมจะไม่นับถือไม่กราบไม่ไหว้ไม่บูชากลัวไปหมดเลย ก็กลัวทั้งนั้นแหละ <laughs> ฉะนั้นหลายคนที่จะกินกับศรัทธานี่ก็กลัวเขาจะไม่ศรัทธา หลายคนกินกับยศตำแหน่งก็กลัวจะไม่ได้ยศไม่ได้ตำแหน่งก็กลัวกันกลัวไปสารพัดสุดท้าย ผู้ปฏิบัติธรรมก็กลัวไม่สิ้นกิเลสอีกละ กลัวกลัวจะตายก่อนก็มีเหมือนกัน ฉะนั้นพระพุทธเจ้าจึงบอกว่าเออวางไว้ก่อนเถอะความกลัวนั่นน่ะ เรียกว่าภัยอันหนึ่ง ภัยคือความกลัว ฉะนั้นเมื่อมีภัยคือความกลัวเกิดขึ้นพระพุทธเจ้าให้ตั้งสติ และบทที่พระพุทธองค์ทรงตรัสเอาไว้ว่าพุทโธธัมโมสังโฆนี่แหละ ระลึกถึงพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ความกลัวก็จะหายไป จะปราศนาการไปขอให้ระลึกด้วยสติ ระลึกด้วยความสงบถ้าระลึกด้วยสติด้วยความสงบความกลัวก็จะหายไป แต่ถ้าระลึกแบบสุ่มสี่สุ่มห้าสุ่มหกสุ่มเจ็ดสุ่มแปด ระลึกมั่วตัวไปหมดความกลัวไม่หายและก็จะเพิ่มความกลัวเข้ามาใหม่อีกเป็นความกลัวอันใหม่ซ้อนเข้ามาทับความกลัวอันเก่าอีก หลายขนาดเลยทีเดียวฉะนั้นบางคนก็กลัว ไปหาหมอก็กลัวอุ้ยใส่ยาสลบแล้วจะฟื้นไหมเนี่ย ผ่าตัดคราวนี้จะตายไหมเนี่ยบางคนเป็นโรคมะเร็งก็กลัว บางคนเป็นโรคสารพัดโรคก็กลัวบางคนหมอบอกว่าเป็นนั่นนั่นนะ จะเป็นจริงไม่จริงไม่รู้หมอหมอว่าว่าเท่านั้นแหละสลบไปเลยทีเดียวกลัวตาย โดยเฉพาะไอ้กลัวตายนี่กลัวถึงขนาดทีเดียว ก็บอกว่าเป็นนั่นเป็นนี่โอ้โหกลัวจะไม่ได้ใช้เงินใช้ทอง รู้สึกว่าเงินทองมันหมดค่าไปเลยเพราะความกลัวมันมาทับถมหมด ถ้าถ้าบอกว่าเออเอาเงินกูไปสักร้อยล้านพันล้านนะกูชีวิตชีวิตรอดสิ อย่าให้กูตายเลยใครๆก็ต้องยอมจ่ายทั้งนั้นแหละ แต่เสียดายน่าเสียดายสุดแสนเสียดายที่เอาเงินจ่ายกับความกลัวไม่ได้แลกกันไม่ได้กับความกลัวเพราะว่ามันเป็นสิ่งที่ติดอยู่กับจิตกับใจไปจ้างไม่กลัวก็ไม่ได้ไปจ้างไม่ให้หวาดให้หวั่นมันก็ไม่ได้บางคนกลัวงูกลัวอะไรก็สารพัดกลัว ฉะนั้นอำนาจของความกลัวทั้งหมดนี้มาจากอวิชชานะพระพุทธเจ้าบอกว่าเอามาจากอวิชชา อวิชชาคือความไม่รู้และรู้ไม่จริง คนไม่รู้แล้วก็รู้ไม่จริงต้องกลัวเพราะมันเป็นความมืด ในความมืดนั้นก็ย่อมมีความหวั่นเกรงและก็หวาดหวั่นสารพัดที่อยู่ในความมืดนั้น ฉะนั้นใจของใครก็แล้วแต่ญาติโยมทั้งหลายที่มันอยู่ในความมืดมันก็ต้องกลัวโอ้ยตายแล้วกลัวยิ่งว่าไฟดับปุ๊บในบ้านก็กลัวแล้ว นอนคนเดียวเนี่ยกลัวเลยนะมีผัวมีเมียอยู่ด้วยก็พอว่าแต่ถ้าไม่มีแล้วก็กลัวเลยกลัวผี กลัวสางนางไม้กลัวสารพัดกลัวโจรกลัวขโมย กลัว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 ท่องไว้อย่างนั้นแหละในใจก็เลยกลัวหวาดหวั่นไปหมด ยิ่งไปตรงไหนที่โค้งไหนที่ก็มีคนตายก็กลัวขึ้นมา เพื่อนตายพี่ตายน้องตาย สุดท้ายผัวเมียตายกลัวมาหลอกอีกสารพัดกลัวสุดท้ายพระในวัดตายเจ้าอาวาสตายลูกพระลูกวัดกลัวเจ้าอาวาสกลับมาหลอกอีกไม่เชื่อในคุณธรรมเลยว่าจะปฏิบัติได้จะไม่ต้องกลับมาหลอกมาหลอนกัน กลัวกันไปหมดแม้แต่พระกลัวผีพระ โยมกลัวผีโยมหรือว่าพระกลัวผีโยมได้เหมือนกัน ฉะนั้นความกลัวจึงมีมากมีขนาดบางคนกลัวถึงขนาดว่ายอมที่จะทำตัวเองให้ตายเพราะความกลัว ทั้งที่ความตายมันน่ากลัวกับไม่กลัวแต่กลัวจนขนาดว่าต้องฆ่าตัวเองตาย นี่มันกลัวจนสยองจนสยดถึงขนาดนั้นนี่แหละความกลัวญาติโยมทั้งหลายฉะนั้นพระพุทธเจ้าให้ระงับมันสติ สติเท่านั้นแหละที่จะจัดการไอ้ความกลัวนี้ได้เวลาไปเจอเสือเจอช้างเจองูเจอสัตว์เจอภูตเจอผี หรือเจออะไรก็แล้วแต่ที่เป็นอันตรายต่อชีวิตนะ เมื่อมีสติยั้งคิดอยู่เท่านั้นแหละพิจารณาสติรู้อยู่รู้เท่าทันความกลัวอย่าให้มันหลุด สติหลุดเนี่ยมันหลุดเลยหลุดหมดทุกสิ่งทุกอันฉะนั้นต้องรักษาเกาะสติเอาไว้ดีๆพุทโธพุทโธพุทโธ บางทีต้องพุทโธทีๆบางทีต้องพุทโธเร็วๆ ท่านอาจารย์หลวงปู่เจี๊ยะจุนโดอาจารย์ของอาตมาท่านบอกว่าท่องพุทโธยังกับ เอ็ม สิบหก เลย ยังกับเขารัว เอ็ม สิบหก พุทโธเร็วๆพุทโธทีๆพุทโธเอาไว้ ท่านบอกว่าเอาให้มันอยู่เอาให้มันได้ อย่าปล่อยให้มันหลบไปไหนหลีกไปไหนได้พุทโธแบบรวดเร็ว พุทโธแบบให้อยู่กับตัวกับตลอดเวลาเวลาอย่าให้มันเผลอได้แม้แต่นิดเดียวก็อย่าให้มันเผลอมันจะออกตอนนั้นแหละจิตท่านบอกว่าอย่างนั้น นี่แหละเรียกว่าความกลัวก็จะหายปราศนาการไปฉะนั้นต้องฝึกนะอันนี้ต้องฝึกถ้าไม่ฝึกกลัวตายเลย <laughs> กลัวแย่เลยฉะนั้นต้องฝึกจิตฝึกใจของเราการฝึกจิตฝึกใจจึงสำคัญเขาบอกว่ากิเลสมีความกลัวเป็นอาวุธ คอยรั้งยุดฉุดใจให้สลัวให้ยึดมั่นถือมั่นหลงลืมตัวจนใจกลัวเป็นทาสกิเลสมารอันนี้กลัวกลัวกิเลสมารนี่ดีอยู่จะได้จัดการกับมัน แต่ถ้าไม่กลัวกิเลสมารนี่ตายเลยทั้งนั้นแหละฉะนั้นอย่ากลัว ฉะนั้นพระพุทธเจ้าท่านไม่กลัวพระเวสสันดรทำทานไม่กลัวหมดอ่ะไม่กลัวหมด คนที่กลัวหมดไม่กล้าทำทานเห็นไหมล่ะแตกต่างกันไหมล่ะ คนที่ ที่กลัวหมดอยู่ก็ไม่กล้าทำบุญทำทาน เพราะว่ากลัวเงินทองจะหมดทรัพย์สินเงินทองจะหมดคนที่กลัวเจ็บกลัวป่วยก็ไม่สบายก็ไม่กล้าไปนั่งสมาธิไปอยู่ป่าอยู่เขาอยู่ดง ไม่กล้าหรอกเพราะกลัวเห็นไหมล่ะอำนาจของกิเลสมันสิงสถิตอยู่ในจิตในใจของคน แทนที่จะได้ทำบุญทำกุศลไม่ เพราะความกลัวนะกลัวว่าเออไปทำสมาธิแล้วจะเป็นจะตายจะเป็นบ้าเป็นบอไปโน่นนะ นี่แหละก็เกิดความกลัวก็เลยไม่ได้ทำเห็นไหมล่ะความกลัวมันมาหลายขั้น หลายตอนหลายแบบหลายฉบับฉะนั้นจึงต้องจัดการกับมันให้ได้ โดยเฉพาะสติญาติโยมทั้งหลายสตินี่ตั้งให้ดีๆ ให้ระลึกขึ้นมาในใจของเราว่า เราต้องตั้งสติปฏิบัติให้จิตอยู่กับตัวของเราให้กายสงบให้ใจสงบ ไม่ให้จิตใจมันไปที่ไหนได้ ให้สงบกายสงบจิตของเราให้ได้ เรามีแต่ความสงบนั่นแหละถึงจะเอาชนะความกลัวได้ ไม่หลงไปตามจิตภายนอกที่มันปรุงมันแต่ง ญาติโยมทลายจิตของเรานี่แหละเวลามันสงบแล้ว ความคิดความปรุงมันก็สงบตามไปด้วย ฉะนั้นดวงจิตดวงใจที่แท้จริง ก็คือความสงบที่มันเกิดจากจิตนั่นเอง ดวงจิตรู้อยู่ดวงจิตใจที่รู้นี่แหละ รู้อยู่ในตัวในใจของเรานี่แหละไม่ให้มันไปที่ไหน ดวงจิตมีผู้รู้อยู่ภายใน มีแต่สังขารจิตคือจิตที่มันคิดอยู่ภายในนี้แล้ว มันก็แส่สายออกไปภายนอก อ่านั่นแหละคือสังขารจิตตัวออกไปข้างนอกเป็นสังขารจิตตัวปรุงแต่ถ้ามันอยู่ข้างในก็คุมมันไว้ ก็ถือว่ายังทันมันนะ ทันมันฉะนั้นอย่าให้ขันธมารกิเลสมารสังขารมารพวกนี้ มามีอำนาจเหนือพวกเราให้มันกลัวนะกลัวมันกลัวเนี่ย กลัวเพราะมารมันมาสิงในจิตของเรานี่แหละก็กลัว มารคืออะไรบ้างขันธมารกิเลสมารมัจจุมารขันธมารเทวปุตตมารสารพัดมารโดยเฉพาะตัวกิเลสมารนี่แหละมันร้ายจริงๆ มันตามติดเราทุกเมื่อเชื่อวันทุกวี่ทุกวัน ฉะนั้นการตั้งสติให้มั่นมั่นอยู่กับตัวจึงเป็นความสำคัญ ฉะนั้นอย่าประมาท ให้เพียรภาวนา ลดละคำว่าตั้งสติ ก็คือจิตของเรานี่แหละเป็นผู้ระลึกขึ้นมา เราทำอะไรอยู่ที่ไหนบริเวณไหน ทำอะไรอยู่หรือไปที่ไหนระวัง ระวังสิ่งที่เป็นสิ่งที่จะเป็นอันตราย และก็สิ่งที่ทำให้เราพลั้งพลาดและเดือดร้อน ฉะนั้นเราต้องตั้งสติถ้าขาดสติเมื่อใดเวลาใดก็จะเป็นทุกข์เป็นร้อน ฉะนั้นสติวินัยมีสติวินัยรักษาวินัย ก็คือวินัยของเราก็คือศีลห้าศีลแปดศีลสิบศีลสองร้อยยี่สิบเจ็ด สติสัมโพชฌงค์คือองค์แห่งการตรัสรู้ สติปัฏฐานก็คือเข้าไปรู้ข้างในจิตของตัวเอง รึกพุทโธ พุทโธอยู่ในใจของเรานี่เรียกว่าสติของเราต้องดี ถ้าสติไม่ดีแล้วเราก็กิเลสตัณหามานะทิฏฐิ มันก็จะรุมมาในตัวของเรายิ่งทำให้กลัวเป็นบ้าไม่ใหญ่ <laughs> บ้าตั้งแต่ยังไม่ทันได้บ้าบ้าไปเลยทีเดียวเพราะว่าตัวกิเลสมันมันร้าย ฉะนั้นการ ที่เรารู้จักรักษาจิตรักษาใจของเราอย่าให้มาร มารนั่นแหละคือตัวความกลัวมันทับถมจิตใจของเรา ขันธมารกิเลสมาร ใครไม่รู้เท่าทันก็หลงกลมายาของมารเหล่านี้แหละ มารเหล่านี้มันเกิดมาพร้อมกับดวงจิตของเรา ฉะนั้นเราจะต้องรู้เท่ารู้ทันสิ่งทั้งหลายเหล่านี้ว่าเป็นมาร ผู้ที่เท่าทันก่อนคือพระพุทธเจ้าพระอรหันต์เราเป็นผู้ที่หลังก็ต้องสู้รบกับมันต่อไป ท่านที่ผ่านมารชนะมารไปแล้วท่านก็จบเรื่องมาร แต่พวกเราทั้งหลายต้องรบกับพญามารต้องสู้กับพญามาร มารยกขบวนใหญ่มาทั้งเราทั้งนั้นแหละญาติโยมทั้งหลาย มากวนพระพุทธเจ้าก็แพ้พระพุทธเจ้ากวนพระอรหันต์ ก็แพ้พระอรหันต์แต่มากวนพวกเรามันชนะทุกทีมันก็เลยไม่หนีไปไหนก็เลยอยู่กับพวกเราเลย พวกเราจึงสู้มารไม่ได้ พวกเราจึงเป็นทาสของมาร มารจึงครอบงำพวกเราเอาไว้ ฉะนั้นพระพุทธเจ้าจึงให้ฝึกสติตั้งแต่สติธรรมดาจนกลายเป็นมหาสติมหาปัญญา มหาสติก็คือสติใหญ่ ระลึกอยู่ได้ตลอดเวลา กิเลสมารสังขารมารมันจะหลอกลวงเท่าไหนท่าไหน แบบไหนก็ไม่หวั่นไม่เกรงไม่กลัวเพราะว่ามีสติเตือนจิตใจ ไม่ลุ่มหลงกับมัวเมากับไอ้มารพวกนี้ มันจะมาโกหกหลอกลวงแบบไหนมารู้ทัน มันจะมาเวลาใด ตอนนอนหรือตอนตื่นนอนก็มารู้เท่าทันก็สู้ได้ คือให้จิตใจตั้งมั่นอย่าได้หวั่นไหว เรียกว่าสละตาย มารมันกลัวเราสละตายปฏิบัติธรรม มันไม่กลัวเราสละตายเพื่อกิเลสมันชอบไอ้นั้นมันชอบ อ่าฉะนั้นไอ้เจ็บๆแบบตายแบบกิเลสมันชอบแต่เจ็บๆแบบธรรมมันไม่ชอบ เจ็บๆแบบทำนั่งภาวนาเดินจงกรมเจ็บตีนเจ็บขาเจ็บแข้งปวดหลังปวดเอวมารไม่ชอบ แต่มันชอบให้ไปเจ็บตายไปฆ่าไปชิงไปตีไปอะไรกันเย้ยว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 กัน นั่นแหละมารมันชอบมันยุไปแล้วก็เป็นบ้าไปตามมันโอ้โหวันนี้พูดถึงมารฉะนั้น ความกลัวกับมารก็มาด้วยกันฉะนั้นวันนี้ก็มีธรรมะฝากญาติโยมทั้งหลายให้เป็นคติเครื่องเตือนใจฉะนั้นถ้าอยากจะหายกลัว หายเป็นโรค อาหวาดหวั่นพรั่นพรึงแล้วแล้วก็ต้องตั้งสติให้เป็นสติเป็นมหาสติมหาปัญญาเกิดสติใหญ่ปัญญาใหญ่เกิดในจิตในใจของเราแล้วก็บำเพ็ญทานศีลภาวนา ใจก็จะไร้กลัวและก็อยู่อย่างไม่หวาดไม่หวั่น ก็อยู่อย่างมีความสุข